ถึงเวลารายงานหนังทำเงินห้าอันดับประจำสัปดาห์นี้แล้วค่ะ เริ่มกันที่อันดับ ห้า นะคะ กับ Wild Card ค่ะ รายได้สุดสัปดาห์นี้นะคะ สามจุดห้า ล้าน รายได้รวม สามจุดห้า ล้านค่ะ Fifty Shades of Grey นะคะ อยู่ในอันดับ สี่ รายได้สุดสัปดาห์นี้ หกจุดหก ล้าน รายได้รวม สามสิบเอ็ด ล้านค่ะ
What would happen?
อันดับ สาม ตกเป็นของ Penguins of Madagascar นะคะ รายได้สุดสัปดาห์นี้ เจ็ด ล้าน รายได้รวม เจ็ด ล้านค่ะ Kingsman The Service The Secret Service นะคะ อยู่ในอันดับ สอง ค่ะ รายได้สุดสัปดาห์นี้ เจ็ดจุดหก ล้าน รายได้รวม ยี่สิบแปด ล้านค่ะ และอันดับหนึ่งนะคะกับ Dragon Blade ค่ะ รายได้สุดสัปดาห์นี้ สิบสอง ล้าน รายได้รวม สิบสอง ล้านค่ะ
เออ
ครับ
Dragon Blade จากมังกรฟ้า
ทุกคนได้รางวัลตามที่ต้องการอยู่ตรงหน้า
ไม่มีโฟนอินนะครับวันนี้โทรศัพท์เสียครับขออภัยด้วยไม่ได้คุยกันนะครับก็บอกกันไปเรื่องจริง
แต่ว่าส่งเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นรายการหน้ารายการหมอต้องใช่ไหมมีเอส
ครับครับ
เอส เลขก็ยังคงอยู่นะฮะ วันนี้เป็นวันแจก
ลดแลกแจกแถมนะครับ
แจกบุญแจกบุญ
อ่ะเฉลยก่อนหนังในซองคือ
ตาดา
รันรันรัน
ไดรไดร
รัชเพจ
รัส
รัชเพจ
ไม่ต้องหนูให้ยืมซอง
ถ้าจะถ้าจะจะเครียด
เออถ้าด่าจะเครียด
ได้จะเครียด
อันนี้ ลัช
รัชจะรัชจะล่าเริงแข่งกันสนุก
ลันช
Yes sir.
เดี๋ยววันจันทร์นะครับประมาณสี่โมงเย็นนะครับทีมงานจะโทรไปนะเบอร์นี้คือได้เลือกของรางวัล
ครับผม
ครับ
งั้นอีกสี่หมายเลขที่จะขึ้นตามหลังมานะครับห้าหมายเลขและแต่บุญแต่กรรมนะครับว่าคุณคนเมื่อกี้เขาเลือกอะไรไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
นะครับขอบคุณของรางวัลทั้งหมดนะครับเริ่มตั้งแต่เสื้อยืด
เสื้อยืดจาก Penguins นะคะ of Madagascar จาก Warner Brothers ค่ะ
แผ่นลูโรนี่เคนชินนะฮะแล้วก็
ยังยังก็ไปต่อ <laughs> หมวกครับ World of Kanako นะครับ
ครับผม
จาก M Picture ครับ
กระเป๋า Focus จากอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
นะครับ
กลับมา Focus ค่ะกลับจากภาพยนตร์เรื่อง Focus ค่ะ
Focus มาจาก Warner Brothers Thailand นะครับ
แผ่นอะไรนะ
แล้วก็การ์ด Handy Drive นะครับ Lazarus Effect มาจากมงคลเมเจอร์นะครับ
ก็มอง
Song One ค่ะ
Lazarus กันครับ Lazarus
ลาสลาส
แล้วจะมองไม่ก็เห็นนิดนึง
Song One ก่อนนี่ Song One อยู่ Song One จาก M Picture นะคะ อันนี้มาลาสลาสค่ะ
Lazarus จากมงคลเมเจอร์นะครับ
เรารีบกันไปหรือเปล่า
ไม่รีบหรอก
โอเคค่ะมีดีวีดีมีดีวีดี
เราว่าผมว่าถ้าเราไปตาม smooth smooth เนี่ยจะจะ
หนูว่าจริง
จบแล้วจบเลย
เร็ว จะเร็ว
ดี วี ดี เร็วทะลุเร็วนะคะ จาก Happy Home Entertainment ค่ะ
และที่จะเป็นของผมก็คือลูโรนิเคนชิน
เรือนี้เคนชินนะคะ มีขายแล้วเป็น box set นะคะสามภาคนะคะ
ครับ
ไปหาซื้อกันได้ค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะปิดท้ายด้วย
ครับผม
Everything is Awesome จาก The Lego Movie นะคะ
ครับ
Viewfinder ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Everything is cool when you're part of a team. Everything is awesome when we're living our dream. Everything is better when we stick together. Side by side, you and I gonna win forever. Let's party forever. We're the same, I'm like you, you're like me. We're all working in harmony. Everything is awesome. Everything is cool when you're part of a team. Everything is awesome when we're living our dream.
Three, two, one, go. Have you heard the news? Everyone's talking. Life is good cause everything's awesome. Lost my job, that's a new opportunity. More free time for my awesome community. I feel more awesome than an awesome possum. Dip my body in chocolate frosting. Three years later, wash off the frosting. Smelling like a blossom. Everything is awesome. Stepped in mud, got new brown shoes. Awesome to win and it's awesome to lose. Awesome to lose. Awesome to lose. Awesome to lose.
Everything is better when we stick together.